ต้องหมุนมาขอส่วนเพิ่งเย็นเด้อ ฮะตัวไหนล่ะ
ตัวใดละบาท
ลงไปตำแล้ว
ถูกแตกแล้วถูกแตกแล้ว
บ่ศูนย์กับเก่าแล้วเนาะ
ฮะ
บ่ศูนย์กับเก่า
บ่ศูนย์กับเก้าเอาเดี๋ยวรอรุ่นให้มันออกมาให้เบิดก่อน
กับเก่าเด้อ
ฮะ
บ่ศูนย์กับเก่าแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อปู่เอ้ยมาบังมาแล้วซอยลูกซอยหลานเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม นะครับฤาษีตองเฝ้าป่าช้านะครับมาขอโชคตองหวดเด้อหลังจากเขาเก่าหนึ่งนะครับนะทุกคน วันนี้ขออยู่ที่พุ่มของเก่าละปราสาทคือเก่าละ
งวดที่แล้ว91
ขอลาบเด้อ
เขียนลงดินให้ด้วย91เอางวดนี้ผู้ใดบ่ได้เบิ่ง งวดที่แล้วก็เบิ่งงวดนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นต้อง หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับ ทำพิธี ขอให้ต่องวดเลยนะครับ
ขอตองหวดแล้วเนาะ
ต้องยาเนี่ยขอต้องวัดเด้อบัด อันมันได้ บ่ว่าหรอกเขาสิเลี้ยงสิเสียเจนคนละลูกหลาน มักสมมักแถวสิมักมักเด้อเขาต้นไม้บักเผา
มักส้มมานะ
โอ้มาถวาย มาเซ็นมาไหว โอ้สมเนาะทนไว้บักเผา
ผมเพื่อนเข้า
อยู่อาสมแล้วด้วยนี่
งาน
ไหน
อันไหนล่ะนั่น
ที่81
มันจะ81
81มันวะ เอา
จุดธูป
ถ้าเบิ่งจุดธูปมา
จุดธูปจุดธูป
81อยู่ว่างได้ละบาทดิ
จุดธูปบ่ใหม่บ่เบิด ธูปเก้าดอก
ธูปเก้าดอก
ไม่แปดเหลือหนึ่ง
เราเรียกว่า81
81สบอกนะ
เอาบ่แน่แหละ
เหี้ยมือมันก็เคยเป็นอย่างนั้น
ครับ
จุดเทียนสิเนี่ย
ง่ายได้ไม่ขีดเลยไฟมาจูดมันนี่แม่ อ้วนได้เทียนมาเดี๋ยวไปตั้ง เด้อทีนี้ พอ
เอาใหม่ๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ ขอสามตัวแตกเด้องวดนี้เด้อหันเก้าหนึ่งแตกแล้ว
เอาคักๆก่อนเถอะ
เอาคักๆมานี่
หันมาทั้งลูกทั้งหลานพี่เด้อจุดแล้ว
ขอตองวด
พี่น้องค่อยสิได้เห็นน้ำ
ใหญ่มาอยู่ เป็นไง
เอา
คือบ่
ถือแล้ว มีเลขในใจบ่ ไอ้ตอง มีเลขมักในใจบ่ก็จะทูบออกมาเป็นตัวเลขนี่
อยากให้มันเป็นตัวไหน
อยากให้เป็นตัวไหนพี่ใหญ่
จุดแล้วอยากให้เป็นตัวไหน ในใจ งั้นบ่ล่ะเราหันนั่น หน้าตัวเลขมาทางนี้ป่ะนี่
น้ำถูกเหียมาเนาะ
อันนี้ก็
น้ำถูกเหียนี่แล้วมันก็เคยคือกัน เคยโดน
โอ้เรามักน้ำถูกเนี่ย81
กินอะไรแล้วเคยยัง
รอนะครับเลขทูบนะครับขอต่องวดกับผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
พ่อใหญ่ต๋อง
ว่าใหญ่ตองงวดที่แล้วเข้า91ตรงๆเลย มื้อนี้มาขอให้ต่องวด
จะได้ตัวไหนอย่างไรเดี๋ยวรอพี่น้องจักหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ
วันนี้มาขอกับเลขทูบขอกับทูบ ส่วนความฝันเนี่ยรอ
ฝันรอก่อน
ความฝันรอก่อนเนาะว่าท่านได้ฝัน
ได้จับได้เอ้ยเลย
ส่วนความฝันรอกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ เอาเลขทูบไปที่เอาไปฟัง
หัวแปดเลย
ไปเอาขามโค้งขามยังก็เอาไปก่อน
ระหว่างก็หัวเป็ด มันจะเป็นเป็ดที่ดีบ่เนี่ย
ยัง
ยังเลย
มันจะเป็นไงดอก
ยังไม่ได้เป็นตัวเลขเลย
บอก
เอาไว้หันละไงหันละ ไปนั่งรุ่นเลยแล้ว ซองแล้วบา
สองไปเนี่ย มันท่านใหม่อยู่
เลขหนึ่ง
ไปจะเอาขามโค้งเอาขามนะพี่น้องเด้อ
เลขหนึ่งคือมันตีไม่ตาย มันเป็นตัวน้อย
เลขทูบนี่เอาไปได้ทั้ง
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านทั้ง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยละ
ยาวๆไปโลด
เขียน แม่มันเที่ยวมาเขียนอีกบ่บาท
สองครั้งตัวให้
แม่มึงเก่า
ตัวใดล่ะตัวแรกกับตัวใด
ไม่งั้นบักเซี่ยวมาเขียนบ่
เก่าแล้ว
ฮะ ตัวแรกตัวใดตัวแรกนั่น
สี่
สี่
สี่เก่า
ตัวที่สองแล้วว่าเก่ามันบ่ทันได้ใหม่เบิดเดี๋ยว
จังว่ามันสามอยู่
อ๋อ ตัวแรกสี่ตัวที่สองยังพันขึ้นมาเด้อ แล้วว่า
หัวเลขเก่า
แล้ววันว่าเก่า
แล้วว่าหาว่าเก่าก่อน
เขียนตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ว่าอะไรก็พ่อใหญ่ บอกเสี่ยวให้เขียนให้ตัวโกงให้เขียนให้แม่นๆเด้อ
เขียนแม่นๆมาเช้านี่ไปหาหมออยู่ตัวเอิ้นหาอยู่ เหลือเบิ่งกกไม้น่ะมันเป็น หนึ่งว่าหนึ่งกับเจ็ดเลยแต่ว่าที่หยังสองข้างแล้วนั่นอยู่กลางแล้วหนึ่งมัน มันยังเบิ่งบ่นี่
เอา46แม่นบ่สองเบิ่ง ว้าทำไมงวดมันหันว่าจังแล้วนี่
เออ แต่มันงวด
เลขหกหัวไปหั่น
เออนั่นละหกอ่ะ
หก
หก
หกแท้ๆอ่ะ
46
รอตัวที่สาม
ตัวที่สามนี่เป็นตัวไหนคำเป็นสองนะห้าเลยแล้วเนี่ย
รอ คุณน้อง แม่ประทิตแห่งห้องในพื้นมนุษย์สา มันโตผู้ขามาขอสุขเด้อขอลาภเด้อ บ่ได้มาล่วงเกินเหตุน้ำข้องเขาซื่อดอก
สาธุสาธุ
นกเอาขันหาขอขมาคุณแม่นี่แล้ว บ่ได้รู้เรื่องหมุนมาขอส่วนเพิ่งเย็นเด้อ ฮะตัวใดล่ะ
ตัวใดละบาท
ลงไปตำแล้ว
ด่านเป็นซี่อยู่นี่
ธูปแตกพี่น้องธูปแตกธูปแตก ธูปแตกแล้วธูปแตกแล้ว46มารุ่นตัวที่3กันครับจะเป็นตัวไหน46อย่างน้อนน่ะเนาะสิเนาะ46อย่างไง46อย่าง
บ่ศูนย์กับเก้าแล้วเนาะ
ฮะ
บ่ศูนย์กับเก้า
บ่ศูนย์กับเก้าเอาเดี๋ยวรอรุ่นให้มันออกมาให้เบิดก่อน
กับเก้าเด้อ
ฮะ
บ่ศูนย์กับเก้าละ
บ่ศูนย์กับเก้า
กล้องตัวนี้
เอาเป็นยังไง
เก้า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 
เรารุ่นให้เป็นเก้า
เป็นยังไงเป็นยังไง
เอาให้เป็นเก้า
ให้เป็นเก้า
แปดบ่ต้องเอากันแปดกับมีหนึ่งกับใคร กันแปดมีหนึ่ง อ๋อดีเลย
เก้าอีเดีย
ตัด
ธูปสิแตกธูปสิล่มแล้วพี่น้อง 46
เก้า
พ่อใหญ่ต๋องตัวใดประกาศ
469
469
จุดธูปขอโชคได้469
469เด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยวไทยมันก่อนเดี๋ยวธูปมันที่แตกแล้วนี่
ตัวใดก็ 469เอ๊ะ ตัวใด
469ละ
ธูปที่แตกแล้ว
เขาไปเบิ่งไทยเบิ่งใกล้ๆ
ธูปที่แตกธูปที่แตก
เดี๋ยว
นี่พี่น้อง ธูปแตกแล้วธูปแตกแล้ว469พาเครื่องแล้วทีนี้469พระเจ้าตองขอโชคอยู่ภูมิปราสาทก่อนครับพี่น้องได้469เด้อ อ่ะพี่น้องที่เอาไป เพื่อนบ้านที่เอาไปรัฐบาลไทยก็ยาวๆไปเลยนะครับผม469นะครับ
ให้มันสิถึงนะ อ๋อนี่พี่น้อง ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าจุดขอให้ที่ภูมิป่าช้านะครับงวดวันที่16กรกฎาคม2568นะครับจุดได้469แอดมินกับแจ้งให้46 49 69แล้วก็ เรามัก18ก็เลยเขียน18ไปน้ำเนาะ พี่น้อง
1881อะละ